สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบอนนะคะ บอนสีของพี่ที่อยู่บ้านใกล้ๆกันกับเรานะคะทุกคน นี่นะคะ นี่ค่ะ
เลี้ยงแบบบ้าน
เลี้ยงแบบบ้านๆแต่ว่าความสวยนี่ไม่บ้านนะคะ <laughs> ความสวยสวยมาก นี่ค่ะทุกคน มีใครเข้ามาหรือยังเอ่ย
ๆใส่ปุ๋ยนิดหน่อย
นี่ อันนี้ฮกหลงนะคะ ฮกหลงสวย ชมพูจัดมาก อันนี้เราใช้ปุ๋ยอะไรนะคะพี่พึ่ง
ปุ๋ยธรรมดา
ปุ๋ยคอก ปุ๋ย
ไม่ปุ๋ย
ออสโมโคส
แบบที่เขาซื้อมาใส่ต้นไม้อ่ะสีฟ้าๆน่ะ
อ๋อ ปุ๋ยเม็ดสีฟ้า
แต่ไม่ต้องใส่มากใส่แบบประมาณสัก2 อาทิตย์ใส่ครั้งนึงใส่ไม่ต้องใส่เยอะนะใส่
2 อาทิตย์อ๋อ2
4-5 เม็ดพอ
อาทิตย์ใส่ครั้งหนึ่ง นี่ค่ะทุกคนฮกหลง พี่พึ่งขายด้วยนะคะทุกคนเผื่อใครสนใจนะคะ ที่นี่มีบอนหลากหลายนะคะ แล้วก็จะมีพวกไม้ด่างด้วยนะคะทุกคน นี่นะ ภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ย
เนี่ยพวกเนี้ย เอาเปลือกผลไม้ใส่
เปลือกผลไม้
ใส่ปุ๋ยนะ งามมากเห็นไหมนั่นเห็นไหม เต็มฟอร์มเลยอะ
เขาชอบพวก อินทรีย์วัตถุเนาะ
ใช่ใช่ใช่
นี่นะคะ
เนี่ยใบไม้อะไรพวกเนี้ยใส่ใบไม้ใส่อะไรเข้าไป
ตรงนี้จะเป็นนี่ฟอร์มใหญ่มากค่ะ อันนี้เป็น
อันนี้
lemon lime
อันนี้ไม่ใส่ปุ๋ยนะเนี่ย
lemon lime ที่นี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะพี่ๆนี่ ไม้ใส่พวกผลไม้นะคะ เขาก็จะย่อยสลายลงไปเองเนาะพี่พึ่ง นี่ค่ะ เป็นใส่เอาพวกใบไม้ เอาพวกผลไม้เวลาเราทานอะไรเสร็จเนาะมีเปลือกแล้วก็ ใส่ไปเองใช่ไหมคะ
เป็นของตัวเอง
นี่ ฝั่งนู้นก็จะเป็น อีเหนาใบใหญ่นะคะ นี่แล้วก็มีนี่พี่พึ่งก็จะทำไว้แบบนี้เลยทุกคนนี่ค่ะ อันนี้อะไรนะคะพี่
พระนารายณ์
พระนารายณ์ อันนี้บอนสีพระนารายณ์
นางไหม นางกุสุมา เต็มฟอร์มได้สวยแน่
พี่ตั้มสวัสดีค่ะ คือมีบกม่วงขึ้น เอ้ามัน อ๋อ นี่เด้ นี่เด้ค่ะ เพิ่นปลูก เพิ่นกินบกม่วงแล้วเพิ่นก็เอาเม็ดมาใส่ค่ะ นี่ เดี๋ยว อีกสักหน่อยสิมีนี่ค่ะ สับปะรดนะคะ นี่พี่ตั้มช่วยย่อยนะคะ สับปะรดช่วยย่อยตัวพวกอินทรีย์วัตถุเนาะตัวนี้ไม่พี่เพิ่งไม่ได้เอาไปหมักปุ๋ยนะ เอามาใส่เลย นี่นะคะแล้ว สนใจสอบถามได้นะคะ เพราะว่าพี่พึ่งเขาก็มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะคะ หรือว่าจะให้เรานะคะ ไปเดี๋ยวไปส่งให้พี่ตั้มเดินไป ค่ะ นี่ตัวนี้เห็นไหมเอ่ยตัวนี้ชายชนนะคะ นี่ชายชนเปิดใบขึ้นมา แดงๆแบบนี้เลยค่ะ ที่นี่จะชำแบบบ้านๆเลยนะคะ นี่นะ หย่อนๆไว้ตามพวกกระถางเนี่ยนะคะ ขึ้นดีนะคะ นี่ ตัวนี้ปีกกินนารีค่ะ ปีกกินนารีสวยมาก ใบยาวมากนะคะ นี่เกินคืบเลยเด้อนี่ ไปช่วยหว่านข้าวใช่ไหมคะ โอ้ยกะคาโคตร นี่นะ เบอร์เบิลบงเบอร์เบิลมาร์กนะคะทุกคนนี่ ที่นี่ก็คือ ผสมผสานกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเงินไหลมานะคะ นี่ อันนี้เงินไหลมานะคะ นี่ชำไว้ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถาม เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะคะ
ออมชมพูก็เลี้ยงนะ
ออมชมพู ถ้าฟอร์มแบบนี้ที่นี่
เลี้ยงทิ้งเลี้ยงขว้างนะคะ
ปล่อยประมาณเท่าไหร่คะพี่พึ่ง
อันนี้ปล่อยไม่แพง
ถ้าเกิดว่าใครสนใจค่อยสอบถามมาหลังไมค์ก็ได้นะคะ ที่นี่ใจดีเด้อทุกคน โอ้ยคอนเทนต์ อ่ะเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน นี่นะคะ ที่นี่ก็คือแบบส่วนมากนะคะ ก็จะทำแบบบ้านๆเลยเนาะพี่พึ่งทำแบบ hardcore ผ่าเสร็จเอามาหย่อนๆตามกระถางอย่างนี้เลยนะคะ
ไปนะดราก้อนอยู่ไหนไปซื้อกระดาก้อน ไปซื้อกระดาก้อนก็ได้เนี่ยนะ
ไปซื้ออย่างไปซื้อไก่บ่
เออ
นี่อุ้ยข้างในเป็นไม้ด่างนะคะ
ไม้ด่างสวยมาก
มีนี่ค่ะไม้ด่างเยอะมากเลยหวานข้าวเสร็จจะไปโคราชเดี๋ยวเอาบุตรสระ ขอบคุณค่ะฝากให้ข่อยตี <laughs> นี่เบอร์เวิลมาร์ค ทุกคนนี่งามคัก
ใบไหม้โดนแดด
อันนี้อะไรอะคะตัวนี้
อันเนี้ย มอนสเตอร่าออสเตรเลียด่าง
อ๋อมอนสเตอร่า ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆจ้า
ด่างแบบสุดๆอะ
นี่ดา ขยายพันธุ์เองใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่ใช่
นี่ตัวนี้ขยายพันธุ์โดยการ ตัดข้อเลยเหรอคะพี่พึ่ง
ตัดข้อ ตัดข้อแล้วก็ชำเลย
อ๋อตัดข้อแล้วก็ชำเลย
บางคนเขาก็จะไปอบแต่ไม่อบค่ะ
โอ้ยชอบในความเรียวนะคะของที่นี่นะทุกคนนี่ค่ะ
ใครซื้อไปไม่มีตายค่ะเพราะว่าเลี้ยงแบบ อดทนมาแล้ว
เราเลี้ยงแบบถึก และทนไว้แล้วนะคะซื้อไปไม่ตายแน่นอน มีแต่ด่างน้อยเด้ออุ้ยด่างแค่ไหนบ่ด่างก็เอาค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณล่วงหน้ากราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ตึ๊บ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 
ได้กินแล้วเนี่ยได้กิน
ได้กิน เข้ามาเมาส์มอยกันนะ สวัสดีทั้งสองฝั่งเลยนะคะภาพมันชัดไหมเอ่ยภาพชัดไหมคะพี่ นี่นะอันเนี้ยฮกหลงกอนี้คืออันนี้ใช้เวลานานไหมคะพี่กว่าจะได้ฟอร์มนี้
ก็ถ้าพูดถึงว่านานไม่นานมันก็ไม่นานนะเพราะว่าจริงๆมันเป็นฟอร์มนี้นานแล้ว
อ๋อ มันเป็นฟอร์มอันนี้คือเป็นหัวใช่ไหมคะที่เราชำลงไป
ไม่ก็เป็น ตอนซื้อก็มาซื้อแบบที่เขาแบ่งมาเป็นต้นเล็กๆๆๆอะ
อ๋อ อ๋อแล้วมันก็แตกมีกระตุกนะคะโอเคค่ะพี่ถ้ากระตุกถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวน้องจะลงไลฟ์ก่อนนะคะ
ใช่
เพราะว่ามันห่างจาก Wi-Fi เนาะตรงนี้โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะคะเดี๋ยวมีโอกาสจะมา ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ